Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
โอเคครับหลังจากออกจากสนามบินนะฮะเดี๋ยวไปหารถกัน ไม่รู้ว่าเจ้าบ้านเขาจัดรถอะไรให้ นี่บรรยากาศข้างนอกนะฮะ โอ้โหร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ร้อนไม่เบาร้อนไม่เบา ไอเดีย
จ้าสวัสดีปีใหม่โอ้ภาควิดีโอ เชียงใหม่
<laughs>
เชียงใหม่ทัวริสต์
เชียงใหม่ทัวร์เรดดี้ ตอนนี้อยู่ที่ปิงนางนะฮะสนามบิน เดี๋ยวรอบีสบ็อกจัดการก่อนไม่รู้ทำอะไร
จ่ายค่า parking
แต่ครับ parking คืออะไรครับ
ค่า จอดรถ
อ๋อเอารถมาจอดไว้อะ
ใช่
วันกี่บาทไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ไปถ่ายไปดู
เชียงใหม่นี่วัน200อะ
เอ้า หาดใหญ่วันละ100
หรอ อ๋อเนี่ยเขาจ่ายผ่านเลยพี่เนาะโอ้ไฮโซ
ทุกอย่างเขาจ่ายอย่างนี้หมดเลย
ไฮโซก็เยอะ
ใช่ เติมน้ำมันก็ไม่ใช้เงินสด
มาเทไทยตามเขาอีกนานนะฮะ โอเคเดินละ ครับตอนนี้กำลังเดินไปที่จอดรถนะฮะ นี่ของเขาเหมือนเซ็นทรัลเลยนะแต่ไม่ใช่หรือเปล่า
โอ้ยอยากกันนะมันนี่ละต้องแฟนนี่ละ
<laughs> ภาพตากล้องนิดนึง ข้างหลังเป็นสนามบินนะฮะข้างหน้าเป็นที่จอดรถ และลานจอดรถเลย บรรยากาศโดยรวมนะฮะ มาเลเซียแอร์พอร์ต นี่เขาจอดรถตรงนี้โอเค เจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับตอนขึ้นรถหรือว่าไปถึงบ้าน
ช่วยเหลือตัวเองเนาะ
เบิกกันนะไม่เมื่อยห่อนแม่ กำลังมาพอห่อน
เมื่อยแล้วอีต่อหม้อนั่นล่ะถามในช่วย
เป็นตื่นเต้นมาเนาะ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนโชเฟอร์แล้วนะฮะ ให้บอสใหญ่เป็นโชเฟอร์ให้นะครับ
บิ๊กบอส
มาดูบ้านเมืองเขาบ้างนะ
ใส่หัวนี่ เป็นบิ๊กบอสตอนนั้น
จอดรถวันนี้
เป็นยังไอโฟนเขามาเปลี่ยนเวลาให้เรา
หืม
ไอโฟนเขาเป็นยังมาเปลี่ยนเวลาให้เราเนาะ
ไม่รู้
มันก็เปลี่ยนไม่ได้
แสดงว่าเธอตั้งค่าอะไร ฉันเอาซิมให้โดดพอกลับไทยหักซิมทิ้งเลยนะซิมเติมเงินเฉยๆ
อ๋อ
ปกติกลับไทย 3
เอาใช้แล้วทิ้งได้เลยนะครับ
ได้เลย
หมายถึงซิมมาเลยเหรอ
เออเราให้มันซิมของฉันนะ ก็เติมเงิน
ไว้เจอกันตอนมีอะไรดีๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูเพิ่มเติมนะ
เยอะมาก
แม่
แม่ว่าบ้านตึก สิงคโปร์แม่น มาเลเนะ
นี่มันสิงคโปร์อยู่
อยู่เลาะนี่เนาะสิงคโปร์อยู่ตีนเฮาเนาะอยู่ตีน
So catch me if I fall. I'm falling fast.
ปั๊มเชลไหม
แล้วเขาก็มีพนักงานใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
แต่นั่นไงแต่
ต้องเติมเอง มีแต่พนักงานข้างใน มินิมาร์ทอย่างเงี้ย
อ๋อบอก
แต่ต้องเติมเอง
อ๋อ
เดี๋ยววันไปแคมปิ้ง ก็จะได้เห็น
จะได้เติมเนาะ
เติมยังไง
ตรงนี้ฝึกเติมตั้งแต่ปั๊มท้ายก็ดี
ฝั่งไทยมีเอ็นเกียวเชียงใหม่อ่ะ
เติมเองเหรอ
ปั๊มเดียว
หยอดเหรียญหยอดเงินหยอดอะไร
บอตอนนั้นเติมลูกแล้วยัง
ปั๊มเขานะฮะบอกว่าต้องเติมเองนะ เออบ้านกูก็มี ไอ้ทางด่วนอ่ะ ทำไมมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้อะ
ไม่ใช่หรอกสะพานข้าม
สะพานเข้า
ดีนะเนาะ ไม่ภูเก็ตนะมีแบบนี้
มีเนาะเป็นซ้ำ
แต่มันเมืองเก่าเหมือนกันอ่ะ
ปลาทองนี่แหละ
แม่ฮ่องสอน
So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
ตัวเล็กไปอ่ะ ไม่ไป
ยายถึงจะไปด้วย
ตัวเล็กไม่พาพิซซ่าเนาะ ใช่พิซซ่าตาพล
ที่แม่สิมานั่งแม่ นั่งแม่ มันสอบกันสอบ
你都不会艰苦，按讲食艰苦的，拢啊，咱的食啊，食安啊，食安款的，我食
แจม
jam，你来了不必可以啊，
ป้ายกัวลาลัมเปอร์
啊。
บ่ได้ทรมานเลยเคยไปภาคใต้กับ อีพ่ออีแม่ หน้าบักเทียม ข้างหน้าปี
เตรียมกันไปนะหมอแต่ยัง
กับตอนทับอัน ปริญญาพิงกี้หน่อย
เตรียมกันไปนะหมอแม่
ไป
ไปอย่าง
กับไปน้ำแม่ไหม
หน่อยอยู่บ่
หน่อยอยู่กับอยู่อนุบาลไหมที่อนุบาลสอง
โอ้เขาเป็นย่าหน่อย
Ya, siapa? Besok tak nak potong lah, besok cuci daun aja. Itu katil belakang. Belakang katil sebab kalau potong boleh orang kerani nanti muka masam tak boleh potong lah. Aduh. Dengar satu kali ya. Besok Sami potong itu nato itu kilang kayu tepi macam bubuk. Okey, belakang mia pi cuci daun.
Itu raja potong itu kereta apa saga.
งานแต่งน้องรับให้แล้วนั่งแล้วก็รับพอมา ว่าอยากนั่งอยู่โต๊ะอัน อยู่โต๊ะใหญ่อยู่โต๊ะ VIP
จ้า ทะเลเห็นแล้ว
เห็นไหม นี่ล่ะ แต่ก็เอาออกแนวใช่
เนี่ยได้ยังไงเนี่ยอ๋อเกี่ยวได้เลยอ๋อคนนึกว่ายังไง
เออสิ่งนี้ก็จะเห็นแม่เก็บไว้ให้ แม่ไปจังไหน
อ๋อไว้ข้างหน้าโอเค
เพราะว่า กระจกมันบ่ติดฟิล์มเขาบ่ให้ติดฟิล์ม
อ๋อเหรอ
นี่เลยเวลากลางวันมันร้อนก็เลยเอาบัง
อ๋อ
แล้วแค่มันเหมือน
ที่นี่เขาไม่ให้ติดอ่ะ
มันก็เลยบัง
ให้ติดแต่ว่าไม่ให้ติดดำเกินไป
ดำ
ของเราอ่ะ60เนาะ
ทะเลครับทะเลทะเล
ตรงนี้80
เออได้ผ่านสะพานนั้นไหมพี่
ใช่
โอเค
ตรงนั้นแหละ
Songka lebih songka lebih bong oh di Songlong.
เนี่ย
Songka got big wah Songka.
สงกรานต์
This one who big ah Songka.
นี่ว่าโกมา
Eh, never go Songka.
สงขลาโดโกเรียง
สงขลาอย่าง
ไปมาแล้ว
ไม่เอา
เสียบสาบสงขลานี่
ทะเลสาบ
โกแล้วสงขลา
ดำมา
อันดามัน
Oh, who big more big.
อันสะพานสงขลานครจำไหมปะ อันใดยาวกว่ากันเบิ่งเด้อ
นี่นี่ละยาวกว่า
อันนี้ยาวกว่า
โอ้ยแม่แม่ที่ข้างบนข้างเคียงหินมันนี่นี่เห็นว่าหัวนี่นี่นะนี่นะ
ก็แม่ว่าเอาจ้ามันสิงคโปร์คือมันยังไง
Ah, มันอ่าที่ให้เขียนอัพวันอ่ะที่เขียนเล็กหรือบุ๊กอัพวัน
เออเขาบ่ใช่เขาบ่เดินข้างข้างรถเขาเดินข้างข้าง
สะพานนี้ชื่อสะพานอะไรพี่
What the name the this one call what?
The big lah, the big lah, the big.
The name no have name อ่ะเขาบ่มีชื่อ
Penang big ah, Penang big lah.
ใช้คำว่าสะพานข้ามอย่างเงี้ย
ข้ามแม่น้ำ
แม่น้ำปีนัง
อันนี้เป็นแม่น้ำเหรอ
ทะเล
เออ ไม่
ทะเลสาบที่ชื่อว่านั้นนะของสงขลา
อ๋อจบ
เบิ่งเอา
ข้างล่างก็มีคน
เหนื่อยแล้วให้เอ็นแล้ว
เอ้า
กับข้าวห่างๆท่านเอาลูกเขาเอามาอันเล็บเก็บ ก็ได้เข้าจับ ข้าวกันช่องว่างว่าง พยายามเป็นช่อง
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
明天割那个还要割那个林光大海割半天。
来得及咩？我们开到12点半不是咩？
啊，可以啊，你叫他割半天就可以了咯。
一点点不要紧啊。
啊，一点钟也没有还老板，还乱了还老板。
这样我们在啊。
啊，这样我们在那再割半天而已啦。
割半天。
啊。
我们再用一组罢了咯。
一组而已啊。
这样可以了。
OK。
这个吧。
嗯。哎，我的地方我们了。嗯。
นี่ตรงกลางเนี่ยพี่ ตรงกลางสะพานใช่ไหม ปอดครับ
เมื่อกี้ที่เรามองไกลๆมา
อืม
งามเลย เป็นไฟยังขึ้น
สะพานพระราม8วัน
ยาวกว่า อันนั้นแม่น้ำหน่อยเดียว ยาวมากเลย
ลืมข้าว
เรื่องไปคือการทะเลแน่ น่านอนหลาย
เขาบอกเข้ามาก็ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ ดูพี่คนนั้นบอกมันเปลี่ยนป้ายทะเบียน พี่ที่มามาเลยเขาเอารถมามาเลยอ่ะ
เปลี่ยนป้ายทะเบียนหรอ
อืม
ไม่เปลี่ยน
บอก
ใส่ซ้อนกันก็ได้ติดข้างก็ได้
แต่นั่นเป็นรถเก่าไงมันต้องขายน็อตเนี่ย
นี่อย่างบ้านลำโพงสมองอะไรประมาณนี้ ไปบ้าน
เนื้อไปกินกันนะ
ฮัลโหลทำไงอ่ะ มาเจ้าก็ที่อ่ะมาใส่
อ๋อ
ฮัลโหล มาจากก็ที่อะไรเว้ย โอเคโอเค
ไม่วางอยู่ไกลๆ ไม่วางเลย สาวเก่าพอเด้อ
ไม่วางเออแม่นบ่
ก็แม่
เอาเราก็บอก เป็นบ้า
เขามาสิเป็น
เขาจะอ่อน
เขาเป็น นักเรียนเรียนมีที่อย่าง มันมีที่มันนั่นผู้งามแล้วก็เขามาสิมาหามา
โอ้ก็ได้
มีวางเล็ก แจมก็ซุปไข่
关，全部要。啊，不要摆盘摆盘，哎，要有饭，你看，有在贵。
ครับ
Take one piece something away.
อะไรครับเนี่ยหมูกรอบเหรอ ว้าว เอาไปตามๆครับ Bird food in ครับกับข้าวมื้อแรกครับที่มาเลเซีย
โอเคแล้วโอเคแล้ว อี
ครับ
นี่นะ
ตักหมดตัก
นี่น้ำอะไรวะ
น้ำลำไย
อ๋อ
โอเค อันนี้
นี่คล้ายๆหมูกรอบนะ หมูกรอบผัดซีอิ๊วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมูกรอบ
เป็นอะไรพี่
หมูสามชั้น
อ๋อสามชั้นผัดซีอิ๊ว อันนั้นผัดผัก โอเค กินก่อนละไม่สนละ